สวัสดีครับ วันนี้ ร้อยเรื่องเล่าครับ มี เรื่องดีๆมา เล่าให้ฟังครับ วันนี้อากาศดีครับเห็นไหม เห็นท้องฟ้าไหมครับ อากาศดีมากเลย มืดทั้งวันเลยมัน วันนี้หา location ที่ มีต้นไม้สักหน่อย <laughs> ครับ วันนี้ผมก็จะมา วันนี้ร้อยเรื่องเล่าก็จะมาเล่าถึง การที่ คนเรา ตัดสิน เอาเอาความคิดของตัวเองตัดสิน ชีวิตของคนอื่น เข้าใจไหมครับว่า เอาเอาความคิดของตัวเองเนี่ยไปตัดสินชีวิตของคนอื่นเนี่ย คุณ คือจริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนมันมีความคิดเป็นของตัวเองถูกไหม มันมีความคิดเป็นของตัวเอง การกระทำอะไรทุกอย่างมันเป็นของตัวเองทั้งหมด ถูกไหมครับแต่ ในความคิดในสมองบางส่วนเนี่ย จะมี ช่องว่างจะมีเว้นให้คือว่า รับฟังในสิ่งที่คนอื่นเขาแนะนำมา ถูกไหมครับรับรับฟังรับรู้ อ่า เรียนรู้ ถูกไหมครับ คือทุกอย่างอ่ะ คนเราอ่ะมันจะมี สิ่งที่ ขาดถูกไหม สิ่งที่เต็มและก็สิ่งที่เกิน แต่ในขณะที่ คนที่มันมีคนที่มีความคิด เอาความคิดของตัวเองอ่ะ มาตัดสินคนอื่นว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นคนอื่นเป็นอย่างนี้ สิ่งสิ่งนี้ ผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ทำไมเขาถึงทำ เขาคิดของเขาเองว่าเฮ้ยคนคนนี้ต้องเป็นแบบนี้ เช่นเดียวกับที่ผมเช่นเดียวที่ผมแบบเหมือนกับที่ผมอ่าอธิบายให้ฟังเนี่ยคือว่า เฮ้ยคนนั้นเขาจะมาคิดว่าเฮ้ย ตอนนี้เราทำอะไรอยู่วะ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่วะ ตอนนี้คุณกำลัง อ่า อยู่กับใครวะ ตอนนี้คุณกำลัง เป็นอย่างนั้นอยู่วะเป็นอย่างนี้อยู่วะคุณต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยคุณต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย ฉันรู้ว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นฉันรู้ว่าคุณต้องเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่ว่า คนที่เขาเป็นอยู่อ่ะ คุณก็ไม่รู้นะว่าคนที่เขาเขากำลังทำอยู่คนที่เขาเป็นอยู่เขากำลังทำอะไรอยู่เขากำลังมีกิจกรรมอะไรอยู่เขากำลัง ทำอะไรอยู่ในชีวิตประจำวันของเขา แต่คุณคิดไปหมดเลยว่าเนี่ย คนนี้ต้องเป็นแบบนี้ คนนั้นต้องเป็นแบบนั้น คนนี้ต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลย ณเวลานั้น เขาอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิด หรือเขาอาจจะเป็นเหมือนที่คุณคิดก็ได้ ถูกไหมครับ แต่ ความคิดของพวกความคิดพวกนี้ ทำไมคุณถึงไปตัดสินใจแทนคนอื่นได้อะ ในขณะที่คนอื่นเขามี ชีวิตส่วนตัว ถูกไหมครับ การทำงาน ถูกไหม เวลาพักผ่อน ถูกไหม คือทุกอย่างเขาจะดำรงชีวิตไปเหมือนที่เราดำรงชีวิตตัวเราเองอะ เอาคุณคิดดูสิว่าถ้าคนอื่นเขาคิดแบบที่คุณแล้วเขามาพูดใส่คุณว่าเนี่ย คุณต้องเป็นแบบนั้นนะคุณต้องเป็นแบบนี้นะคุณอย่างนั้นคุณคุณ คุณรับได้ไหมคุณก็รับไม่ได้ถูกปะ ในขณะที่คุณ เอาความคิดของคุณอะ ไปบอกไปบงการคนอื่นเขา ไปคิดว่าคนอื่นเขาไปคิดว่า คนนั้นทำอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นแบบนี้ ในขณะที่เขาไม่เป็น คุณคิดแทนเขาได้ไง แต่ถ้าคนอื่นเขามาคิดแทนคุณล่ะ ในขณะที่คุณไม่ได้เป็นนู่นเป็นนี่แต่คนแต่คนอื่นเขาบอกว่าคุณเป็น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  เป็นนู่นเป็นนี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เป็นไงครับ คุณรับได้ไหม คือคนทุกคน มีความคิดเป็นของตัวเอง ย่อมที่จะรู้ว่า คนกำลังเขาก็ที่เขากำลังทำอะไร อะไรถูกอะไรผิดเขาย่อมเขาย่อมรู้ถูกไหม เขาก็ทำของเขาได้ สมองบางส่วน เขาก็ต้องแบ่ง เพื่อจะรับรู้ในเพื่อจะรับรู้เอา รับรู้สิ่งภายนอกเข้ามา เรียนรู้สิ่งภายนอกเข้ามา คนนั้นอาจจะมีความคิดดี เขาก็ต้องรับความคิดดีๆของของคนนั้นเข้ามา ความนี้คนนี้เขามีความคิดดีเขาแนะนำอะไรมา ก็เป็นสิ่งที่ดีเขาก็ต้องรับเขาเข้ามาเขาก็ต้องรักการเรียนรู้เขาก็ต้องรักการที่จะทำในสิ่งที่ อยากจะทำ ไม่ใช่ไปทำตามที่ความคิดของเราที่เราไปคิดแทนคนอื่นเขาว่าคนอื่นเขาต้องเป็นแบบนั้นคนอื่นเขาต้องเป็นแบบนี้ คนนั้นต้องไม่ดีคนนี้ต้องไม่ดี คุณไปตัดสินใจแทนเขาได้ยังไง ถูกไหมครับ เช่นเช่นอย่างเช่นอย่างว่าสมมุติว่า เนี่ยเนี่ยเอ้ยตอนเนี้ยผมคิดนะผมตอนนี้ผมคิดของผมเองว่าตอนเนี้ย เนี่ย เพื่อนผมอะตอนเนี้ยมันกำลังอยู่กับคนนั้นแน่ๆเลยมันกำลังทำอย่างนั้นแน่ๆเลยกำลังทำอย่างนี้แน่ๆเลย แล้วเราก็ไปแล้วเราก็ไปสมมุติว่าเราไลน์ไปหาเขา สมมุติว่าเราเฟซไปหาเขา เขาไม่ตอบเราคิดเลยว่าอ้าวไอ้ห่ามึงเป็นแบบนั้นจริงๆด้วย เฮ้ย <laughs> ยังไงครับ มันเป็นสิ่งอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ที่ว่าคุณจะต้องมาคิดแทนคนอื่นเขาถูกไหม แต่ ถ้าแต่แต่เราอ่ะ รับ รับรู้ถูกไหมรับรู้สิ่งของคนอื่นที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย คนเรามันมีการทุกทุกคนนะคนเรานะ มีคำอธิบาย ถูกไหม มันต้องมีคำอธิบายบางคนเขาไม่ฟังนะ เออผมจะโผล่เล่าให้ฟัง ผมเคยผมทำงานอยู่กับคนประเภทหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้ เป็นเหมือนเป็นคนเห็นเห็นแก่ตัว คือเขาจะเอาความคิดเขาเป็นใหญ่ คุณทำอะไรก็ช่าง เขาจะคิดว่าคุณน่ะผิดหมด ผมเคยมีผมเคยคุมงานลูกน้องไปทำงานก่อสร้าง คุณคิดดูสิครับงานก่อสร้างอ่ะ เนี่ย คนงาน ส่วนมาก เขาจะเบิกเงินล่วงหน้า ถูกไหมครับเขาเบิกเงินล่วงหน้าแล้วผมอ่ะจะต้อง advance จะต้องสำรองเงินให้เขา พอสิ้นเดือนมาปุ๊บผมก็ หัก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 เข้ากลับเข้าเข้ากลับเหมือนกับเข้ากลับมาไว้ของเรา สุดท้ายมาแล้วก็เขาก็เบิกไปเพราะเขาต้องใช้จ่าย เขาต้องเอาเงินนั้นไปส่งธกสมั่งไปจ่ายค่ารถค่าบ้านอะไรเขาก็ว่ากันไป ถูกไหมครับ แต่นายจ้างผมอะ คนที่เป็นหัวหน้าผมคนที่เป็นนายจ้างผมเขาบอกว่าผมทำเสียระบบ คือเขาแจกเขาจ่ายเงินเดือนไปแล้ว แต่เราไม่ควรไปทำแบบนั้นกับลูกน้อง ผมถามว่า สิ่งที่ผมทำ มันผิดไหม ในเมื่อผมไม่ได้ใช้จ่ายไปฟรีๆผมไม่ได้เอาเงินบริษัทไป บริหารแบบผิด ผมจ่ายไปแล้วผมก็ได้คืนไงผมก็ไปเก็บคืนมาจากพวกเขาอยู่ดี แต่นั่นเพราะความมีน้ำใจถูกไหม แต่ความคิดของนายจ้างเขาไม่คิดเหมือนเรา เขาคิดว่าเราทำเสียระบบ คือเขาจ่ายเงินเดือนไปแล้วอ่ะเขาจะบริหารงานเงินยังไงก็เรื่องของเขา เราไม่เราจะไป ไปทำแทนไปทำแบบไปทำแบบนั้นไม่ได้ เนี่ยครับมันเป็นแบบนี้ เช่นเดียวกับ เรา อธิบาย เราไปยืนอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ย เจ้านายครับเนี่ย ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่า คนงานผมอะ เขาเบิกเงินไป เพื่อจะไปใช้จ่ายที่บ้านเขา ผมไม่ได้เป็นคนสนับสนุนผมไม่ได้สนับสนุนนะว่าจะให้เขาเบิกเงินล่วงหน้าแบบผมไม่ได้สนับสนุน แต่ พวกเขาเดือดร้อนจริงๆเขาต้องไปจ่ายธกส เขาต้องไปจ่ายค่าเทอมลูกเขาต้องไปจ่าย นู่นนี่นั่น แต่เงินมันไม่พอเขาก็ต้อง advance ไว้ใช้อยู่ไหม เงินที่เขาได้มาเขาก็ส่งกลับบ้าน ในขณะที่เงินที่เขาเบิกใช้ เขาก็ใช้ไปวันๆอยู่ในที่เขาทำงาน เขาไม่ฟังเขาบอกว่าไม่ต้องการเหตุผลไม่ต้องการคำอธิบาย เนี่ย เป็นแบบนี้ครับ ผมเจอมาในกับตัวเอง ถูกไหมคือ คุณเอาความคิดคุณอ่ะ คุณเอาความคิดคุณคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ย คุณว่าผมอ่ะต้องเป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนี้ ไม่ใช่อ่ะ อย่างน้อยผมก็มีผมก็อย่างน้อยผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ มี มีความคิดเหมือนพวกเขาอะที่เขาทำกัน คุณจะไปคิดแทนพวกเขาได้ไงว่า เขาเอาเงินไปกินเหล้า พอได้เงินปุ๊บมึงต้องเอาไปกินเหล้าแน่นอนเลยมึงต้องเอาไปเที่ยวแน่นอนเลยมึงต้องไปนั่งคาราโอเกะ มึงต้องเอาไปเลี้ยงหญิง ฮะคุณคิดแทนเขาได้ไงถูกไหมครับ นี่แหละ คนที่มีความคิดแบบนี้เลิกสิครับ เลิกคุณเลิกที่จะเป็นคุณเลิกที่จะคิดแทนคนอื่น แล้วก็ให้คนอื่นมาทำตามความคิดของคุณ วันนี้ผมมีเรื่องเล่า ประมาณนี้ครับ เอาไว้ คลิปหน้าเรามาคุยเราค่อยมาเล่าเรื่อง มีเรื่องเล่าอะไรมาคุยก็มาคุยกันใหม่เนาะ หยุดความคิดเลยครับว่าคุณคิดแทนคนอื่น เพื่อจะให้คนอื่นเป็นเหมือนความคิดของคุณ เฉิน พุทธิพงศ์ สวัสดีครับ